ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งที่เราได้รับเกียรติจาก ปูชนียบุคคลท่านหนึ่งของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ท่านคือพลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์ ซึ่งในอดีตท่านเคยเป็น ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ซึ่งกรอบในการสัมภาษณ์ในวันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องความเป็นมาเป็นไปของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในคอนเทนต์ที่ว่า จากวันนั้นสู่วันนี้ ก่อนเข้าถึงเนื้อหาสาระ ผมขออนุญาตพูดถึงแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ที่เราได้รับเกียรติจากท่าน ท่านเคยเป็น ฝ่ายเสของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็รับราชการในหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจน เป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในเวลาต่อมานะครับ ในครั้นที่ท่านดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านได้วางกรอบรากฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาหน่วย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของหน่วย ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึง ปัจจุบันในในช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองหรือสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องต้องเล่าให้ฟังนี้ว่าตั้งแต่หลัง สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็ พรรคคอมมิวนิสต์ก็เริ่ม มีอิทธิพล เบ่งบานขึ้นเยอะ แล้วก็โดยเฉพาะหลังจากที่ยึดประเทศจีนได้แล้วเนี่ย คอมมิวนิสต์ก็มีอิทธิพลมาก แล้วเขาก็มีแนวความคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะ ต้องแผ่อิทธิพลนั้นเนี่ยลงมาทางใต้ ก็โดยมองดูประเทศทางด้านเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเรานี่ก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่อยู่ในเป้าหมายของเขาที่ เขาจะแผ่อิทธิพลลงมานะครับ ก็พรรคคอมมิวนิสต์ก็ เริ่มเข้ามา โดยผ่านมาทางประเทศลาว แล้วก็ มาทางสันเขา ทางด้านเหนือของประเทศไทยก็ มาอยู่ทางตอนเหนือของภาคอีสาน อยู่บนแนวเขา พรรคคอมมิวนิสต์มาเนี่ยเขาก็มามาไม่ได้ไม่ได้มีกำลังอะไรมา แต่เขาเนี่ย มาเพื่อ ต้องการที่จะมาหา มวลชนเอาในในพื้นที่ประชาชนยากจนมาก นะครับพื้นที่ทุรกันดาร ประชาชน ก็ประกอบการเกษตรกรรม แต่ว่า ไม่มีน้ำ พื้นที่แห้งแล้ง ไม่มีการคมนาคมเส้นทางคมนาคมไม่มี การรักษาพยาบาลไม่มี การศึกษาไม่มี อันนี้มันก็เลยเป็นจุดอ่อน ที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย เขาก็มาโฆษณา ชวนเชื่อว่า ถ้าอยู่กับคอมมิวนิสต์แล้วเนี่ย จะต้องดี ก็เป็นเรื่อยมาจนกระทั่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่ พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยก็ฝึกกำลังพลจน แข็งแรงแล้วนะครับ สามารถที่จะ ส่งกำลังเข้าโจมตี กำลังของรัฐบาลได้ วันนั้นก็ปีนั้นเราเรียกว่า วันเสียงปืนแตกกันนะครับ เป็นครั้งแรก ที่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยส่งคนเข้าโจมตี สิ่งนี้ทางซีกรัฐบาลในขณะนั้น ก็คือท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านเป็นนายกนะครับ แล้วก็ ท่านก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วย ก็รู้ดีครับว่า ถ้าเราเนี่ย จะส่งกำลังทหาร หรือตำรวจเข้าไปปราบปรามเนี่ย ถ้าทำอย่างเดียวเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีทางชนะได้ เพราะว่าเท่ากับว่าถ้าเราเนี่ยหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะแยก คอมมิวนิสต์ ออกจากชาวบ้านได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะ ทำให้ควบคู่กันไปกับการใช้กำลังปราบก็คือว่าเราเนี่ย ก็จะต้องเข้าให้ถึงประชาชนให้ได้ เพราะถ้าเราเข้าถึงคนได้ เราก็จะได้ชุมชนได้ชุมชนก็ได้พื้นที่ ซึ่งในขณะที่คอมมิวนิสต์ขณะนี้เขาเข้าถึงแล้ว เขาเข้าถึงคนเข้าถึงชุมชนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พื้นที่ไป ว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะ เข้าถึงประชาชน ในพื้นที่ได้นะครับ ตาม concept นี้ ท่านก็คิดขึ้นมา ว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีหน่วยอะไรสักหน่วยหนึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยพิเศษที่จะต้อง เข้าไปทำงานตรงนี้ นะให้เป็นหน่วยที่ อยู่ในสังกัดของ กองบัญชาการสูงสุดเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าให้มีอำนาจ ในการที่จะสามารถสั่งงานทุกหน่วยราชการ ตอนนั้นหน่วยราชการมีทั้งหมดสิบสามหน่วยงานเลยกัน ให้เนี่ยให้หน่วยเนี้ยนะครับ สั่งงานทุกหน่วยราชการได้ ก็เท่ากับรวบรวมทรัพยากร เอามาไว้ในที่เดียวกัน เพื่อออกไปทำงานให้ สามารถใช้งบประมาณใช้อะไรต่ออะไรของ ชาติเนี่ยได้เลยนะครับ ก็ ท่านก็เขียนแผนขึ้นมา แล้วก็จะมีหน่วยปฏิบัติ ให้มีหน่วยปฏิบัติเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่ นะครับ ก็เขียนแผนขึ้นมาแล้วก็ นำเสนอคณะรัฐมนตรี วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้า ก็คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติ ให้จัดตั้งหน่วยขึ้นมาก็ได้ใช้ชื่อว่า กองอำนวยการกลาง รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ก็เรียกได้ย่อว่ากรบกลาง เป็นหน่วยบังคับบัญชาแล้วก็วางแผน นะครับ แล้วก็มีหน่วยปฏิบัติ เรียกว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นะครับ หน่วยปฏิบัติเนี้ยก็ จะเป็นหน่วยที่ เหมือนคือเอาทหารเนี่ยเป็นเหมือนเป็นโครง นะครับ แล้วก็จะสมทบด้วยส่วน ราชการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไปประกอบเป็นชุด แล้วเข้าทำงานเราเรียก ก็เรียกว่าชุดพัฒนาเคลื่อนที่ชปค
ครับ
นะครับ รวมเป็นให้เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ นี่อันนี้ก็คือเป็นต้นกำเนิดของ การตั้งกรบกลางแล้วก็นปคครับ